อันนี้ใหม่ๆ ใหม่ๆครับ สุดหล่อของแม่ครับ โอ้ยมานอนบนที่นอนเหรอลูกฮะ นอนได้แค่ชั่วคราวนะ นอนทั้งคืนไม่ได้ เพราะว่าถ้าทั้งคืนเนี่ยหนูจะเดินลงจากที่นอนตกจากที่นอนอันตรายนะลูกนะ มาเล่นแค่ชั่วคราวได้นะลูกนะ บนที่นอนกับแม่ นะ บนที่นอนกับแม่เหรอลูก ตัวใหญ่เลยเราอ่ะฮะ สุดหล่อ สุดหล่อของแม่นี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 ่ สุดหล่อเหรอลูก สุดหล่อของแม่เหรอ ลูกชายล่าของแม่ ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ เข้าใหม่นะคะ หนุ่มน้อยมาจากจังหวัดสตูลนะคะ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะ หนุ่มใหญ่แล้วด้วยนะคะ เป็นพี่ชายของสตาร์ สแตม แล้วก็สตรอง สตูลนะคะ วันนี้ขึ้นมาบนที่นอนกับแม่ ดีใจมากๆ ได้มาอยู่กับแม่เนี่ย ดูหน้าตาเขานะคะ หล่อมากๆเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ หลับแล้วเห็นไหมคะ หลับ พอได้ยินเสียงแม่ ตื่นขึ้นมาดูนะคะ โอ้ยลูกเอ้ย ง่วงนอนเหรอครับลูก ง่วงนอนใช่ไหม จะหลับครับแม่ จะหลับแล้วครับ วันนี้ไปหาวิเศษต่อนะ ดูวิเศษต่อนะ วิเศษทำอะไรบ้าง นี่คุณชายวิเศษ <laughs> นั่งยกมือมา ใครจะมามาสู้กับวิเศษมา นี่เดี๋ยวรอใส่นวมให้ อืม ยกกาดขึ้นมาเลยนะคะ ยกกาดเตรียมพร้อม ตาก็เบลอ <laughs> ตาก็เบลอแล้วนะเห็นไหม ง่วงแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ง่วงแล้วมั้ง โอ้ย นี่นอนข้างๆนี่ ชีต้านอนข้างๆแม่นะคะ มีแต่คนรักแม่ รักแม่ แม่ก็รักพวกหนูสุดหัวใจเหมือนกันลูกเอ้ย เออทำยังไง ไม่อยากจะเอาทุกคนมานอนด้วย แต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ หน้าตาของวิเศษเนี่ยเหมือนแมวที่ เอ ไอ ทำเลยนะคะ เนี่ย หล่อมากๆเลย หน้าตาแบบตัวใหญ่นะคะ หล่อด้วย หลับแล้ว ลูกชายล่าของแม่หลับแล้วลูกเอ้ย น่าสงสารมากๆเลยได้นอนกับแม่ดีใจ เดี๋ยวแม่เก่งคงเอามานอนทุกวันนะคะ เอามานอนด้วยทุกวัน ตื่นละ ตื่นละ ตาโตแล้ว แลบลิ้นละ <laughs> แม่จับนั่ง แม่จับนั่งก็เลยแลบลิ้นนะคะ เพิ่งป้อนน้ำไปนะ จับนั่งเลยแลบลิ้น เนี่ยเหมือนเหมือนแมวใน เอ ไอ เอ ไอ ทำอ่ะ ที่ เอ ไอ ทำแมว กินข้าวเลยไง หน้าตาแบบพิเศษเลยนะคะ แบบตาแบบเดียวกันเลย เนี่ย ดูหูนะคะ ตั้งเลยนะคะ พร้อมยกนวม ยกกาด กาดขึ้นมาชกต่อยเลย เอามา นะ ใครจะเข้ามาพร้อมจะต่อยเลย ดูหน้านี่หูตั้งแล้วเห็นไหมเนี่ย <laughs> คนเก่งของพวกเรานะคะ